เพื่อนๆทราบไหมครับว่า คลิปที่เราลงทุกวันนะครับ หรือตาม TikTok ที่เป็นสินค้าในหน้ากลุ่ม Affiliate เราสามารถเอาคลิปลบลายน้ำจาก TikTok ที่เป็น Affiliate แล้วมาโพสต์ใน YouTube Facebook Story ไอ จี X แล้วก็ Voom หรือแม้แต่ Lemon แปด สามารถสร้างโอกาสในการทำรายได้อีกช่องทางหนึ่ง เราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรก เราก็เข้าไปที่ Facebook เข้าไปที่สื่อกลางในคลิป เราก็นำคลิปมาใส่แคปชั่นตามที่ต้องการ หลังจากนั้น เราก็เอาลิงก์สินค้าที่เราจะใส่ เมื่อกี้นี้ผมไปที่ช่องทางของ Shopee ผมจะติดลิงก์จาก Shopee เพราะกฎของ Facebook จะรับเฉพาะตะกร้า Shopee <laughs> เขาไม่รับตะกร้า TikTok นะครับ เมื่อสักครู่ผมทำสินค้าขาตั้งกล้องเล็ก ขาตั้งกล้องมือถือนะครับ เราก็จะไปดูนี่ครับ เจอแล้วขาตั้งกล้องเล็ก ที่ขาตั้งกล้องเล็กจะมีสัญลักษณ์แชร์ มันก็จะขึ้นแชร์ลิงก์เพื่อรับค่าคอมมิชชั่น กดคัดลอกลิงก์ กดอื่นๆเพื่อเอาคำอธิษฐานคำรายละเอียดสินค้าออกมาเพื่อเอาไปแปะที่คลิปในช่องทางของ Facebook นะครับ ตรงจุดนี้คือ Facebook Profile นะครับ เราก็ Copy มาให้หมด เสร็จปุ๊บเราก็ลบบางส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะลบปุ๊บตั้งแต่ราคานะครับเห็นไหมฮะ เราก็ได้แล้วเรียบร้อยคำประกาศ แต่งให้สวยงามนะครับ แนะนำขาตั้งกล้อง ชาร์จ ได้ ชาร์จมือชาร์จมือถือได้นี่โอเคครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นใส่แฮชแท็กเล็กน้อย เพื่อ บอกถึงว่าการค้นหา ขาตั้ง กล้อง ขาตั้งมือถือดีกว่า บึ๊บ บึ๊บนี่ครับ ใส่ หน้าร้านเรานิดนึงครส คอนเทนต์ แฮชแท็ก ครส รีวิว นะครับ ก็สักสามแฮชแท็กก๊อปเลยครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน แพลตฟอร์มอื่นๆด้วย เพียงเท่านี้ปุ๊บยังไม่จบถัดไปครับ ทางหลังบ้านของ Facebook Profile ก็จะมีคำว่าดูการตั้งค่าเพิ่มเติม สร้างรายได้มาแล้วครับ เพิ่มลิงก์สินค้า เอาละครับเราก็ เอาก๊อป คำที่เรา ก๊อปลิงก์ไว้เราก๊อปลิงก์ของ Shopee ไว้วางครับ แล้วก็ใส่ชื่อลิงก์ก็คือรายละเอียดสินค้าซึ่งเรา capture ไว้ในเว็บ Cashbot ของมือถือเรานะครับ เราก็ใส่พอประมาณให้รู้ว่าคืออะไรฮะ ส่วนอันอื่นๆ ครับ ก็เพิ่มเติม ได้รับสปอนเซอร์แจ้งให้กลุ่มเป้าหมายของเราทราบว่า คุณสามารถก็คือ คุณผู้ที่กดลิงก์รับค่าคอมมิชชั่นได้โดย การโพสต์ลิงก์นี้คือที่ผมเดานะผมก็ยังไม่ชัวร์ผมเชื่อว่าสามารถแชร์จากตรงนี้ เพื่อได้รับค่าคอมได้ด้วยอีกหรือไม่นี่ยังไม่ชัดเจนผมแค่บอกให้รู้ว่า เฮ้ยมันสามารถสร้างโอกาส สามารถสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งในรูปแบบของเฟียสเฟอร์นะครับเฟียสเฟอร์แปลว่าก๋วยเตี๋ยวทำแบบเจ็ดจิตแล้ว ถ้าเพื่อนๆใช้ชีวิตแล้ว ค่าใช้จ่ายรายรับกับรายจ่ายมันไม่พอกัน นั่งอยู่ในออฟฟิศนั่งอยู่ในที่ไหนก็ได้ทำอะไรอยู่ก็ได้ในโลกใบนี้ แล้วรายได้มันไม่พอกับรายรับ นั่งเล่นๆนั่งทำอะไรอยู่อะ จับ สินค้าในชีวิตประจำวันของเราอะครับหรือลิงก์ สินค้าใน ช่องทางของ ผู้ให้บริการ Shopee Lazada TikTok แล้วแชร์ไปให้เพื่อนๆ นั่นก็สามารถสร้างช่องทางรายได้เรื่องหนึ่งนี่คือคร่าวๆ เอาละครับ เราก็บันทึก เสร็จปุ๊บผมมีกลุ่มอีก ผมก็แปะไปที่กลุ่มนะครับ เนี่ย เห็นไหม <laughs> กลุ่มที่สองเห็นไหมครับ กลุ่มก็คือ Facebook นั่นแหละครับเนี่ยปึก ซึ่ง เราก็จะสามารถส่งลิงก์ของเราไปในกลุ่มที่ ระบบเปิด ไม่โดนกฎชุมชนของแต่ละกลุ่ม ignore หรือเพิกเฉย หรือทำการละเมิด นั่นหมายความว่าอะไร ลิงก์ของเราอ่ะถ้าเราสามารถสร้างได้จากการ ที่เราใช้สินค้าในชีวิตประจำวันและหรือเพื่อนๆเราเขาต้องการสินค้าอะไรเราก็จะได้ยินได้ฟัง เราก็สามารถที่จะสามารถเป็น salesman <laughs> sales เบรกเกอร์เฟียสเฟอร์ได้ หลังจากนั้นกดแชร์เลยครับปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันขึ้นคำว่าสร้างคลิป Reel อีกต่างหากเมื่อสักครู่โปรไฟล์ ตอนนี้เป็น Reels อีกต่างหากเห็นไหมครับ พอสร้างคลิป Reels เหมือนเดิมเลยครับ เราก็ ปึ๊บ กด ส่งคลิปนำคลิปนำคลิปเมื่อสักครู่ที่เราลบลายน้ำอ่ะแต่พอดีว่าผมไม่ได้ลบลายน้ำเพราะว่าผมตัดต่อใน Capture ในใน CapCut เรียบร้อย มันก็เลยทำให้ผมได้คลิปที่เป็นต้นฉบับที่ไม่มีลายน้ำของ TikTok ชัดเจนนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับเราใส่ Cashbot แนะนำสินค้า เหมือนเดิมเราก็ย้ายขึ้นมา ดูการตั้งค่าเพิ่ม สร้างรายได้ เพิ่มลิงก์สินค้า เหมือนเดิม Cashbot แนะนำสินเออขอโทษลิงก์สินค้า นะครับ ลิงก์สินค้าตุ๊บเข้าให้ ชื่อลิงก์ Cashbot ปุ๊บ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็อย่าลืมกดเพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์เรียบร้อย นะฮะ บันทึก แชร์ เราก็จะได้ โพสต์สองคลิปที่เรา ถ่ายคลิปเล่นๆในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่ว่าแปะ สินค้าเข้าไปได้ด้วย ฟังก์ชันสุดท้ายของ Facebook ก็คือ Story นี่ครับ ใส่คลิปเข้าไป กด
เพื่อนๆที่
ทางด้าน
มีปัญหาเหมือนผมนะครับ เวลาเราตั้งขาตั้งแล้วอยากจะชาร์จแบตในแนวตั้ง
ลิงก์ ใส่ ลิงก์กดเพิ่ม
ส่วนมากขาตั้ง
แชร์ เพียงเท่านี้ครับ <laughs> เพื่อนๆก็สามารถ สร้างโอกาสในการทำรายได้อีกช่องทางหนึ่งจาก การเล่น มือถือ ของเรา นี่ผมยังไม่ไป Lemon X X ก็คือทวิตเก่า YouTube ก็ใส่ได้นะครับ วูมในไลน์ก็ใส่ได้ <laughs> เพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือมีคำถามสงสัยอยากให้อธิบายเพิ่มเติม ก็กดลิงก์คอมเมนต์ไม่ใช่ลิงก์หรอกกดคอมเมนต์แล้วก็ถามได้เลยอย่างละเอียดผมยินดีให้บริการเต็มที่เพราะผมก็คือคนที่เงินรายจ่ายไม่พอรายรับ เจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ